แมทเคลื่อนไหวอีกชาวเน็ตลั่น ยอมรับในความเป็นคนตรง นับถือในความคนตรงหลังตกเป็นประเด็นร้อนแรง เรื่องข่าวลือความรักกับแฟนหนุ่มอย่างสงกรานต์ เตชะณรงค์หลังมีข่าวเมาส์ออกมาว่าเห็นสงกรานต์ควงสาวมอม้าคนใหม่ ไปกินน้ำเต้าหู้แถวอารีแต่สาวคนดังกล่าวไม่ใช่แมท ภีรนีย์ทำเอาชาวเน็ตหาเมาขาเผือกเดา และโยงกันสนั่น ล่าสุดแมท ภีรนีย์เคลื่อนไหวอีกครั้ง ด้วยการโพสต์ภาพและแคปชั่นว่าถึงเราจะไม่ใช่หัวหอมแต่มาหอมที่หัวเราได้นะ ด้านชาวเน็ตคอมเมนต์ว่าเรารักแมทน่ารักมากมาย สวย strong เป็นกำลังใจดวงเล็กๆ และอุดหนุนสบู่หอมๆอยู่นะคะ คำคมกินขาด ขอให้ลูกสาวเจอแต่คนดีๆ และสิ่งดี ต่อจากนี้ไปขอให้ชีวิตสดชื่น เต็มไปด้วยความสุขทุกประการ คนตรงๆ คนอื่นอาจจะไม่รัก แต่มักจะได้รับความนับถือในความเป็นคนตรงๆ เป็นตัวเราน่ะดีสุด